ครับลองเปิดเครื่องแล้วไฟติดหมดทุกดวงนะครับ เปิดมา หมุนนะครับไม่ติดไม่ขัด สภาพ ลองเลือกโปรแกรมดูลอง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  กดเลย ปึ๊บประตูล็อกนะครับ มอเตอร์เดนทำงาน ปิด ประตูเปิด ปิด ปิดกดแช่ปิดแล้ว ถอดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ ที่เราจะต้องดูอย่างแรกก็คือ ถ่าน หมดไหม โปรแกรมด้านบน เป็นอย่างไร มีอะไรที่ เรียบร้อยไม่เรียบร้อย โปรแกรมนี่ไม่น่ามีปัญหาครับ น่าจะมีเดี๋ยวดู ตัวนี้ ตัว control กำลังนี่ ครับ ตรงนี้มีรอยดำครับไม่รู้ว่า บริเวณนี้มีปัญหาหรือไม่ ตรงอื่นไม่มีครับนี่ ช็อต เกิดการเสียหายก็ได้นี่หม้อแปลงตัวนี้นี่ บอร์ดตัวนี้อาจจะเสีย เพราะมันมีร่องรอยตรงนี้ ตรงนี้ดำ มอเตอร์ไม่น่ามีปัญหาครับ เดี๋ยวเราวัดมอเตอร์คันทีหลังอีกทีนึง เดี๋ยวถอดตรงนี้มาทำความสะอาดก่อนแล้วก็ ส่องให้เห็นชัดๆ นี่ครับผมสงสัย BTB สิบหก ไตแอคตัวนี้ครับ เลยทำการเติมตะกั่ว ลงไปสรุปว่าใช้ได้ เงียบเว้ย